พอดีฮะ
อย่าลืมมาซื้อกันถ้าเกิดเราขาย
ถ้าเกิดขายเดี๋ยว
กุ้งสดมากจาก
<laughs>
บ่อสุพรรณบุรี
ขอบคุณครับขอบคุณสติกเกอร์ครับ
เพราะว่าไปรับเองมากับมือเลือกคัดทีละตัว
ขอบคุณพี่นุชค่ะ
เลือกคัดทีละตัวเลยทุกคน
วายวายวาย
เราเลือกคัดทีละตัว ตัวไหนดีเอาลงบ่อ
<laughs>
ตัวไหนไม่ดีเอาขึ้นมา
ขับรถไปเอาทุกวัน พรุ่งนี้แม่จะไปอัดเพลงใหม่นะทุกคนใครคิดถึงเพลงแม่นะฝากติดตามกันด้วยนะคะพรุ่งนี้แม่จะไป อัดเพลงใหม่เพราะมากๆเลยเพลงเพราะมาก แม่จะทำให้ดีที่สุดเลยแม่จะตั้งใจร้องให้ดีที่สุดเลย
จะเรียนนอนกันเลย นอนกันด้วยกันนะ
เอา นอนไหมลูก
นอนด้วยกัน ไม่อยาก
น้องเริ่มซนนั่นนะดิ ถ้าซนนี่ก็น่าจะติดแม่แล้วแหละเพราะพ่อเรียบร้อย
โอ้
น้ำจิ้มแซ่บ น้ำจิ้มได้กินแล้วใช่ไหมล่ะ ชุดเด็กของอะไรอันนี้ของอะไรอะที่รัก
นี่เหรอ ลุกลุก
คอม ชุดเด็กของอะไรนะ
อ่ะมาจับมือลุก
เอ้าหลุดไปไหนอะเก็บยางด้วยที่รักเดี๋ยวเข้าคอ
ไปไหนอ่ะ
ยางนี่ อยู่นี่ เอ้าเรดาร์เอาออกเลยไหมล่ะ
ของอะไรอ่ะ
ไหน มา
อยู่ตรงไหน
ดูข้างบนปะตรงคอมีไหม
ไม่มี
เหรอ ยูนิโคไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ข้างๆอ่ะ หรือไม่ใช่ปะไม่ใช่
เลยไหม
ทรงอะไรเนี่ยลูก คนไหนเลี้ยงยากกว่ากันน่าจะพ่อ อะนะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ต้องการอะไรคุณต้องการอะไร
<laughs> น้องหมิวมาเลยน้องหมิวเดี๋ยวแสนดีก็นอนแล้วไปหาของกินกันดีกว่า ทำไมม่อนชีมันขนร่วงวะ ใครเคยซื้อม่อนชีบ้างแล้วขนมันร่วงมันปกติไหมคะเนี่ย เอ้ยจะนอนแล้วเหรอคะ
ต้องซักก่อนป่ะ
ฮะ
ต้องซักก่อน
ฮะ ยังไงล่ะเงียบเลยโถเอ้ย โอ้เอ้ย <laughs> ชอบเล่นแรงๆใช่ไหมคะแสนดีชอบเล่นแรงๆไหม
อ่ะไป
ดูหัวดิ
ไอหัวแมลงสาบ
<laughs> ไม่หัวเพนกวิน นกกรงหัวจุก อยู่ไหนอะ เอ๊ะ วันนี้คุณปู่ไปถ่ายรายการปะวันนี้วันอะไรอะ
ไม่ กลับมาแล้วมั้ง
วันนี้วันอังคาร
ไม่รู้สิ วันนี้วันอังคารเหรอ
ปะ
เหรอไม่รู้
พี่เลี้ยงน้องแสนดีหมายถึงคุณพ่อเหรอเนี่ยเหรอ คู่แฝดใช่ครับ นก cockatiel เหรอนก cockatiel อ่ะเทีย <laughs> พี่เขาบอกนก cockatiel
เออ
<laughs> อ๋อวันนี้วันพุธ วันพุธคุณปู่ไปถ่ายรายการปะน้าเมื่อกี้กลับมาแล้วไม่เห็นรถ จ๋า อุ๊ยเอาไหมล่ะ เอาปะล่ะอุ๊ย ได้กระท้อนได้กระท้อนแล้วค่ะอ๋อพี่อาร์ตี้ให้กระท้อนหนูมาใช่ไหม ขอบคุณมากๆเลยค่ะกำลังงงว่าใครให้กระท้อนมานะขอบคุณมากๆค่ะ กระท้อนที่ไหนจ๊ะเนี่ย เลี้ยงลูกสนุกใช่ค่ะสนุกเนาะ เห็นพัฒนาการแล้วแบบสนุกมากเลย <laughs> ที่จริงเวลาเนี้ยมันคือเวลานอนเขาแต่เหมือนพอเขาเริ่มโตขึ้นแล้วช่วงบ่ายๆเขาก็ไม่อยากนอน น่ากินมากๆน่าอีทมากเดี๋ยวหนูแบ่งไออีฟมัน ไออีฟน่าจะชอบ กระท้อนเอามาหลายลูกเลยเมื่อกี้หนูแกะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี no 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 ทำไง no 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 เอา ดูท่า no no ทำไงคะ no no อ๋อใช่ no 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 นะ no no นะฟันหักนะ แอะ แสนดี no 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 ฟันหัก เทียก
เดี๋ยวก็มีของใหม่ขึ้นมาแทน
<laughs> หักไม่เป็นไรเงี้ยเหรอ
นี่จะทำมา
ปลอดสารพิษอะค่ะขอบคุณมากครับเดี๋ยวทำอะไรดียำกระท้อนนะน้ำปลาหวาน
อืมป่ะ
วันที่28นี้นะคะพี่ๆแสนดีมีอีเวนท์ที่บิ๊ก ไปหาแสนดีกันได้นะอย่าลืมใส่แมส มาด้วยนะคนเยอะ บิ๊กซีบางพลีเวลาบ่าย 2นะคะ 28 มิถุนายนนี้นะคะ ไปช็อปกันได้ สินค้าแม่และเด็กเยอะเลย อีเวนต์ แสนดีออกอีเวนต์นะ อีเวนต์ของแสนดีเลยนะเนี่ย ใช่ปะ ใช่ปะ ฮะ ออกอีเวนต์ทำไงคะ ยิ้มหวานแล้วบ๊ายบายใช่ไหมคะ
อันนี้ยิ้มหวานให้คุณแม่หน่อย
ยิ้มหวานยังไงคะ
แต่นี้ยิ้มหวานให้คุณแม่หน่อยเลย
แสนดี
นี่
เอ้ย <laughs> ซนไหมพี่ว่าซนไหม <laughs> พี่ว่าแสนดีซนไหมคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะ ใช่แสนดีออกอีเวนต์แล้ว มาเจอกันได้นะคะ อย่าลืมใส่แมสมาด้วยนะ ทำเสียง เอา ง่วงยังคะ ไปนอนกันไหม แสนดีไปนอนกันไหม นอนตรงนั้นก็ได้ค่ะ พ่อเอาอันนี้คุมไหม <laughs> คนเก่งของแม่ แม่ FC ขอบคุณค่ะ นอนนอนนอน ไป แม่พาไปนอนไหม หรือว่าจะนอนตรงนี้เลย อะไรคะ เวลาเขามองว่า เวลาเขามองหน้าคุณพ่อเนี่ยเขาก็จะ ทำตาหวาน
ขึ้นมา
กินนมไปแล้ว นี่คือเวลานอนเขา ตอนนี้คือเวลานอนแต่เขาพยายามฝืนอยู่
ถูไปไหนนะ ถูไปไหนนะ
เมื่อกี้ขึ้นไปกล่อมแล้ว
อ่ะถูไปไหนตรงนี้
ไม่นอน อยู่แถวๆนั้นอะ
ตรงนี้ ไปไหนวะ
นั่นแหละแถวๆ
นี่ ไป
ใช่เขาง่วง <laughs> อ่ะ
นอนกันไหมนี่นอนกันไหม เนี่ย กล่อมพ่อหน่อยได้ไหม จะดีกล่อมพ่อหน่อยได้ไหมคะนี่ค่ะ
ใครจะนอนก่อนกันคะ ใครจะนอนก่อนกันล่ะลูกฮะ ใครจะนอนก่อนกัน รุ่นนี้ใครจะแบตหมดก่อนกันนะ
พ่อมีเวลาให้ไม่เกิน5 นาทีเท่านั้นแหละสามารถนอนได้
ห่วงเล่น ทำอะไร แสนดีจะทำอะไร โอ้อันนั้นมันเหมือนอะไรนะลูก เหมือนอะไรนะ มันแข็งมากเลยนะกล้ามเนื้อเนี่ย ว้า <laughs> กิ้งไปกิ้งมา มาหาแม่มา แม่กล่อมแม่กล่อม ไปแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวจะไปกล่อมแสนดีละ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะแสนดีค่ะบ๊ายบายไงลูกแสนดี แสนดี แสนดีบ๊ายบายไงคะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน จะพาไปนอนแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะพี่ๆไม่ไหวแล้วเนาะ โอเคไปไปไปบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเราไปนอนกันไป ไป ไปไป
อ๋อทำไมอ่ะหืม
ง่วงง่วงแล้ว ป่ะป่ะป่ะแม่พาไปนอนค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs>
เอาล่ะก็ไปนอนกันดีกว่า
ป่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบายครับ